A time for you.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
A time for you.
รายการท่องเที่ยวสไตล์ครอบครัวที่จะเติมวันหยุดสุดหรรษานะคะ ให้กับวันพักผ่อนของคุณผู้ชมด้วยการท่องเที่ยวที่หลากหลายค่ะ
โดยเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวเมืองดอกบัวเป็นเมืองที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยอยู่ที่จังหวัด
ปทุมธานีครับ
แต่วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีคะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมแล้วก็เด็กๆนะคะ ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์บัวค่ะ ไปชมบัวสวยๆกัน แล้วก็ไปสนามกอล์ฟแห่งใหม่ล่าสุดค่ะ นอกจากนี้ยังไปตื่นตากับท้องฟ้าจำลองรังสิตด้วยค่ะ
แล้วก็ไปสัมผัสชีวิตคาวบอยนะครับที่พิพิธภัณฑ์โชคชัยครับ
เด็กๆพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
งั้นไปกันเลย
เย้เย้
ช่วง A Time to go ร่วมเดินทางโดยสินทรัพย์ประกันภัย
ห่วงใยสิ่งไหนใช้สินทรัพย์ประกันภัย
มาถึงเมืองดอกบัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ต้องมาดูบัวสวยๆกัน
เรามาเรียนรู้เรื่องราวของบัวในพิพิธภัณฑ์บัวที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลองหกค่ะ
พิพิธภัณฑ์บัวก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเพาะปลูกวิธีการดูแลรักษานะคะ หรือว่าวิธีการนำไปใช้ประโยชน์ เพื่อที่จะสร้างจิตสำนึกของคนไทยเราเนี่ยให้รู้จักอนุรักษ์พันธุ์บัวค่ะ
บนเนื้อที่เกือบ ยี่สิบ ไร่นะครับแรกเริ่มเดิมทีก็มีสายพันธุ์บัวประมาณ สี่สิบ สายพันธุ์ปัจจุบันมีสายพันธุ์บัวมากกว่าร้อยสายพันธุ์ครับ บัววิกตอเรียหรือบัวกระด้งนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยสามารถรับเด็กที่ ยี่สิบ กิโลถึง สามสิบ กิโลกรัมลงไปนั่งได้เลย
แบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือยังโตไม่เต็มที่ แต่ถ้าสมบูรณ์แล้วเนี่ย อย่างอุโน่เนี่ยลงไปนั่งสบายๆเลยค่ะ แล้วที่แปลกของเขาก็คือว่าดอกของเขานะคะ ผันได้ถึงสามสีค่ะ แล้วก็บานออกมาแล้วเนี่ยอยู่ได้สองวันครึ่งเลยค่ะ ในช่วงแรกจะเป็นสีขาวก่อนค่ะ แล้วเป็นดอกบัวที่บานตอนเย็นนะ แปลกมากเลย แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะกลายเป็นสีชมพู พอวันที่จะโรยเนี่ยก็จะกลายเป็นสีบานเย็นค่ะ
นี่คือบัวนางกวักนะครับเป็นบัวที่ไม่เหมือนกับบัวอย่างอื่นเพราะว่ากลีบเลี้ยงเนี่ยใหญ่กว่ากลีบดอกครับ
ค่ะ โตกว่านั่นเองนะคะ แล้วก็มีหลายสีด้วยค่ะ ห้าสีน่ะ มีสีขาว
สีชมพู
สีเหลือง สีส้ม
สีส้ม และก็สีม่วง
น่าครบทุกสีค่ะ เป็นบัวสายพันธุ์มาจากประเทศอินเดียค่ะ
นี่คือบัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับมีสามสี
ค่ะสีอะไรบ้างครับลูก
ขาว ม่วง เหลือบ
อ่าเหลือมนี่คืออะไรอ่ะ
คือม่วงผสมกับขาวครับ
อ่าลักษณะพิเศษของบัวประเภทนี้ก็คือเมื่อบานแล้วเนี่ยอยู่ได้ถึง สี่ห้า วันเลยค่ะ
โดยที่ดอกบัวเนี่ยมีการสลับ
เมื่อบานแล้วค่ะ
บานแล้วก็จะมาอีกดอกนึงก็จะตูมขึ้นไป
ค่ะแล้วก็โรยแล้วเนี่ยกลีบดอกกับเกสรเนี่ยสามารถนำไปเป็นชาชงดื่มได้ด้วยค่ะ
นี่คือบัวฉลองขวัญนะครับ หรือบัวผันลูกผสมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า King of สยามครับ
ค่ะความพิเศษของมันก็คือว่ากลีบดอกเนี่ยเขาแข็งแรงเพราะฉะนั้นเวลาเราตัดเป็นไม้ปักแจกันหรือว่าเป็นไม้ปักดอกเนี่ยนะคะมันจะสามารถอยู่ได้สี่วันแล้วพิเศษไปกว่านั้นก็คือตอนเช้าเนี่ยมันจะบานค่ะแล้วเย็นก็หุบเช้าอีกวันก็บานใหม่ น่ารักมากเลยค่ะ ด้านหลังของเราคือบัวอะไรคะคุณสมนึก
บัวจงกลนีครับ
ค่ะความพิเศษของบัวจงกลนีเนี่ยนะคะก็คือเป็นบัวที่มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศไทยแท้เลยค่ะแล้วก็กลีบบัวเนี่ยซ้อนกันเยอะมากมีความสวยงามมากค่ะแล้วก็บานแล้วก็ไม่หุบมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยโน่นเนี่ยค่ะแล้วทีนี้อยากถามคุณสมนึกบ้างค่ะว่าแกงสายบัวที่คุณสมนึกชอบเนี่ยทราบไหมคะว่าเอาส่วนไหนของบัวมาทำ
น่าจะเป็นส่วนที่ก้านนะครับ
อ่าถูกต้องแล้วค่ะอันนั้นคือบัวสายนะคะแล้วก็จะบานเฉพาะตอนกลางคืนด้วยค่ะ
และบัวลอยล่ะครับ
แล้วบัวลอยล่ะครับ
แล้วบัวลอยล่ะครับ
บัวลอยก็คืออร่อยค่ะ ที่เราทานกันอยู่นี่ก็คือเง่าบัวนะคะแล้วก็น้ำเง่าบัวค่ะมีสรรพคุณคือ
แก้ร้อนในแก้ไอนะครับบำรุงปอด
แก้กระหายน้ำได้ด้วยค่ะแล้วก็หอมนะคะเนี่ย
ครับ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะยังมีผลิตภัณฑ์นะคะที่เรานำมาทำได้ไม่ว่าจะเป็นโลชั่นเจลนะคะสบู่เหลวแป้งนะคะเซรั่มนี่เพื่อบำรุงผิวนะคะโอ้โหรับรองค่ะใช้แล้วคุณผู้ชมติดใจแน่ๆค่ะ